นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนฉากหลังนะครับ เปลี่ยนฉากหลัง virtual background ไปเป็น virtual background แบบ none คือฟ้าฟ้าเขียวๆก่อนนะครับ Zoom ก็จะเริ่ม record นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ invite ทุกๆท่าน โดยการ copy invite link นะครับ ไปส่งให้ทุกท่านใน ไลน์ โอเค ทุกๆท่านเตรียมตัวเข้า ไลน์ ออกจากการประชุม ไลน์ อันนี้ก่อน แล้วเข้ามานะครับ ตามลิงก์นี้ของ Zoom ที่อยู่ใน ไลน์ คลิกตามเข้ามาเลยครับ ผมจะ stop call ไลน์ Group นะครับ เพื่อให้ท่านใช้กล้องกับ Zoom หยุดออกจาก ไลน์ Group นะครับ ไป Zoom กัน ไปเลยครับ สวัสดีครับ ท่านตามผมมายัง Zoom แล้วครับ กรุณาเปิดกล้องของท่านด้วยครับ ผมจะค่อยๆรับกันมานะครับ ท่านเก่งมากๆเลยครับ เยี่ยมเลย มากันนะครับ เลยครับ ดีมากครับ เดี๋ยวผมค่อยๆรับท่านเข้ามานะครับ ขณะนี้เข้ามาแล้วหกท่านนะครับ เข้ามาแล้วหกท่านนะครับ คุณโด่งครับ เข้ามาแล้ว เปิดกล้องได้ไหมเอ่ย Connect ด้วย Audio ด้วยนะครับ โอเคครับ คุณโด่งเข้าได้แล้ว น้องธนศักดิ์ได้แล้ว คุณพรพจน์เข้าได้แล้วนะครับ อาจารย์มาอยู่ไหนไม่รู้ รอรอสักนิดนึงครับ ไปจัง ทุกทุกท่านเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมไม่อยากให้ท่านส่งเสียงละ ผมกด mute all ของทุกท่านถูกปิดไปแล้ว ท่านไม่สามารถพูดได้ละ คนเป็นคน host Zoom control ทุกอย่างเห็นไหมครับ น่าสนใจนะครับ ท่านที่ใช้ชื่อว่า Copy เอส ที ท่านมีความพยายามสูงมากที่ใช้โทรศัพท์เรียนกับผมอยู่ ชื่นชมนะครับ ยกนิ้วให้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านโอเคแบบนี้แล้ว เดี๋ยววันจริงเราจะดีขึ้นนะครับ คุณโด่งเปิดกล้องได้ไหมเอ่ยครับ ตอนนี้รอคุณโด่งเปิดกล้อง อาจารย์เอรอเข้ามานะครับ อาจารย์ชื่อเอหรือเอกันแน่วะผมก็ลืมถามท่านไป เดี๋ยวถามท่านอีกทีนะครับ สักครู่เดียวครับ
อ่าอาจารย์ชื่อเอ๋ครับ
อาจารย์ชื่อเอครับ อาจารย์เอ connect มาแล้ว เย้ อาจารย์เอเข้ามาได้แล้ว ดีใจมากเลย รอเสียงท่านก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อาจารย์เอเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะปลดเสียงให้อาจารย์เอนะครับ Ask to unmute อ่าโอเคนะครับ อาจารย์เอครับ อาจารย์เอลองเปิดไมค์พูดกับผมหน่อยไหมครับ กดปุ่มเปิดไมค์ครับ อ่าคุณโด่งได้แล้วเยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากนะครับทุกท่านลองเปิดกล้องดูครับ อาจารย์อภิญญพัฒน์รอสักครู่นะครับขึ้นเป็นคณบดียังครับ อ๋อยังครับยังครับโอเคครับแซวเล่นนะครับโทษทีครับตกใจฮะไม่มีใครอยากเป็นผู้บริหารเลยฮะทำงานยุคนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอทุกๆท่านนะครับใช้เสียงได้ไหมอ้าวข้างหลังของคุณโด่งมีคนเดินอยู่นะครับเข้าห้องน้ำไปแล้วนะครับโอเคครับโอ้โหนึกว่า virtual graphic อาจารย์เอส่งเสียงได้ไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลยอาจารย์ต้องกดเปิดไมโครโฟนครับ ลองพูดดูครับ ไม่ได้ยินครับอาจารย์ ก็ยังไม่ได้ยินครับถ้าอาจารย์เอลองดูปุ่มที่มันเป็นปุ่มที่ Join with Audio มันมีปุ่มที่เขียนว่า mute นะครับถ้าอาจารย์ใช้โทรศัพท์อาจารย์จะต้องกดแตะปุ่ม mute ให้มัน off ไปครับถึงจะมีเสียงเข้ามา ตอนนี้ก็ยัง mute อยู่ครับอาจารย์ครับผมปลด mute อาจารย์ก่อนครับ ask to unmute อาจารย์ต้องปลด unmute ก่อนนะครับได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์ต้องลองครับเพราะพอดีผมเข้าใจว่าอาจารย์อาจจะยังไม่ได้อนุญาตในการใช้เสียงเข้ามาในไมโครโฟนของเราอะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าท่านใดใช้เสียงปกติไหมครับอาจารย์อภิญญพัฒน์ส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับลองเปิดเสียงไมโครโฟนครับ กดปุ่มไม่อาบลองพูด
ค่ะ
โอเคอาจารย์
สวัสดีค่ะ ได้ยินนะคะ
ได้ยินครับ
ค่ะ
ครับงั้นผมมิวอาจารย์ไปน้องพัฒนศักดิ์ครับลองเปิดไมโครโฟนครับ ลองพูดหนึ่งสองสาม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคใช้ได้ครับเสียงไมโครโฟนแบนนิดนึงใช้เครื่องของห้องนะครับคุณพรพจน์ครับ ลองเปิดไมโครโฟนพูดกับผมหน่อยครับ ยังไม่ได้ยินครับมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่ม mute ทางล่างซ้ายสุดนะครับกด mute ล่างซ้ายสุดถ้าใช้มือถือจะต้องเปิดปลดเสียงก่อนนะครับตอนนี้เราพบปัญหาแล้วนะครับถ้าท่านใช้มือถือจะปลดเสียงจากมือถือได้ยากขึ้นต้องหาปุ่มให้เจอ อาจารย์เอ๋หรือคุณพรพจน์เปิดไมค์ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับคุณพรพจน์เจอปุ่มแล้วนะครับผมมิวคุณพรพจน์ไปครับคุณโด่งครับส่งเสียงให้ผมหน่อยครับ
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินครับผมโอเคคุณโด่งครับเรียบร้อยครับ โอเค อ่าคุณ Copy เอส ที เปิดกล้องหน่อยครับเปิดไมค์ด้วยครับคุณรุตครับคุณรุตทักทายผมหน่อยครับเปิดเสียงหน่อยครับ
ครับอาจารย์
โอเคครับคุณรุตเปิดเสียงเรียบร้อยครับคุณ Copy ครับเปิดเสียงหน่อยครับ ทักทายกันหน่อยครับเปิดไมค์นิดนึงครับไมโครโฟนต้องแตะเปิดก่อนครับ
โอเคครับอาจารย์
เยี่ยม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 ใช้ได้เลยครับโอเคกด mute นะครับผมปิด mute เสียงท่านนะครับเหลืออาจารย์เอแล้วนะครับ Administrator นี่ท่านเป็นผู้ใดครับ Administrator นี่เป็นเป็นเครื่องแอดมินของใครครับ ไม่แน่ใจละท่านเงียบๆอยู่เป็นเครื่องแอดมินของเครื่องนึงแน่นอนเลยเป็นคอมพิวเตอร์อาจารย์เอต้องลองหาวิธีการในการเปิดเสียงนะครับ โอเค อดทนกันนิดนึงนะครับ พัฒนา เก้าเก้า Hotmail กำลังจอยด้วย Audio หลักการนะครับ อาจารย์ต้องจอยด้วย Audio Computer Audio นะครับ อาจารย์ถึงจะใช้เสียงได้ อาจารย์เอได้ไหมครับ ยังไม่มาเลย อาจารย์ลองอ้าปาก อ้าปากพูดเสียงก่อนครับ เดี๋ยวอาจารย์เงียบเพราะอาจารย์ไม่มีเสียงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมเทรนอาจารย์เอแยกต่างหากก็ได้ครับ อาจารย์ใจเย็นๆนะครับ คุณก็คุณก๊อปปี้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว ท่านที่ใช้ Account พัฒนา เก้าสิบเก้า เนี่ย ท่านท่านเข้ามาแล้วหรือยังครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน งั้นผมไปกับท่านที่เข้ามาก่อนนะครับ ขณะนี้วิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดวิดีโอแล้วโยนตัววิดีโอใส่ไปในไลน์ให้ท่านทั้งหลายลองดูเลย โอเคนะครับสำคัญตรงนี้นะครับ หลักการนะครับ ท่านอาจารย์เอ๋เนี่ยใช้ใช้มือถือไม่ต้องกังวลครับ ฟีเจอร์ของมือถือจะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวในวันจัดงานจริงอาจารย์ต้องอยู่กับผมอยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็พบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอตอนนี้น้องเข้ามาใหม่ได้หลายคนละนะครับถ้าเกิดว่าท่านใช้ พี ซี นะครับ ท่านใช้ Mac หรือท่านใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เราจะมีระบบแชทที่สามารถทำให้แต่ละท่านเนี่ยพิมพ์แชทกับเราได้ด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะใช้คุยกันนะครับ วันนี้เนี่ยความแตกต่างของการใช้ Zoom กับความแตกต่างของการใช้ ไลน์ Video Call มีความชัดเจนใช่ไหมครับ ข้อแรกเลยลักษณะของการใช้ Zoom ตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้คือผมมิวไมโครโฟนไม่มีใครได้ยินเสียงเลย ท่านเป็นคนควบคุมเป็นผู้สื่อสารคนเดียว ข้อที่สองเกิดความยากว่าผมกำลังพูดอยู่ แล้วผมจะมองทุกๆคนไปพร้อมกันได้ยังไง เกิดความยากตรงนี้นี่คือสิ่งที่เป็นทักษะที่ต้องฝึกในการสลับจอ ถ้าเรามีจอหลายจอเป็นเรื่องง่ายไม่ยากครับ ถ้าเรามีจอเดียวแบบที่เรามีอยู่นี้ต้องแบ่งหน้าจอเพื่อที่จะดูหน้าคนด้วยดูสไลด์สิ่งที่เราอยากจะโชว์ด้วย ก็จะมีดีเทลเยอะๆ ซึ่งเราจะได้เรียนกันโอเคนะครับ ข้อต่อไปส่วนสำคัญของ ไลน์ ที่แตกต่างกันกับ Zoom คือฟีเจอร์บางฟีเจอร์ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมสั่ง share screen และผมสั่งไวท์บอร์ดผมกดแชร์ ตรงนี้ไวท์บอร์ดเกิดขึ้น ทุกๆท่านสามารถทดลองวาดอะไรลงบนไวท์บอร์ดของผมไหมครับ ลองเลยครับ อย่างนี้สวัสดี ลองไหมครับ โอ้ นี่ใช้เมาส์เขียน ทำได้ไหมครับ เห็นไหมครับ สวัสดี มีคนลองละ ร่วมกัน สิ่งนี้ทำได้บน Zoom ไลน์ Video Call ทำไม่ได้ โอเคไหมครับ ผมกด Save แล้วผมก็เซฟใน Finder ได้ หน้าตาแบบนี้ก็เกิดเซฟขึ้นมาเป็นภาพได้หนึ่งภาพ หน้าตาเป็นไวท์บอร์ดแบบนี้นะครับ ส่งไลน์ให้ท่านดู ตอนนี้ถ้าเปิดไลน์ขึ้นมาท่านจะเห็นเลยว่าในไลน์มีไวท์บอร์ดเมื่อสักครู่ที่เขียนพร้อมกัน ดังนั้นถ้าพิมพ์ได้ทุกอย่างก็จะเยี่ยมมากเลย และผมก็กด stop share กลับมาเจอหน้าทุกท่านเหมือนเดิม โอเคไหมครับ เห็นจุดเด่นของไลน์แล้วเนาะ เออจุดเด่นของ Zoom แล้วเนาะ ต่อไปนะครับ อาจารย์อภิญญพัฒน์นะครับ ฉากหลังท่าน ท่านทำ virtual background แนะนำให้ท่านอาจารย์ลองหาฉากเขียว หรือแม้กระทั่งหน้าตาเป็น future board แบบนี้ นี่ผมให้อาจารย์ดูเบื้องหลังเลยนะครับ นี่เป็นมุมของห้องเลยนะ มุมซ้ายขวาเนาะ ต่อให้มีหน้าตาแบบนี้ วันนี้ผมไม่ได้ใช้แสงไฟเลย วันจัดงานจริงๆ ผมจะอยู่ที่ Ramkhamheang ไม่ใช้ฉากหลัง วันนี้ผมจะเปลี่ยนฉากหลังให้ท่านดูนะครับ โดยการเลือกวิดีโอที่เป็นฉากหลัง ตอนนี้ผมปิดกล้องเป็นหน้าผม ผมเปิดกล้องเป็นหน้าจริง ปิดกล้องเป็นใบหน้าที่เป็นรูปของ Account คำถามนะครับ ถ้าอาจารย์ทุกๆท่านหรือพี่น้องทุกท่านของเราไม่ได้เอารูปขึ้นในโปรไฟล์ระบบ ก็จะขึ้นเป็นชื่อของ Account ที่ล็อกอิน โอเคไหมครับ ดังนั้นแนะนำให้เอารูปขึ้นไว้จะได้มีรูปหล่อๆในระบบ เวลาต้องการปิดกล้องเห็นเป็นรูป ลูกศิษย์ของผมเนียนมาก ถ่ายรูปตัวเองตอนนั่งหน้ากล้องอย่างนี้เลย แล้วก็อัพขึ้น แหม แต่หลอกไม่ได้ เพราะรูปเวลาขึ้นมันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไอ้ข้างซ้ายขวามันยังดำอยู่ แหมมาหลอกผมเนียนเนียนไม่ได้นะครับ ต่อไปผมเปลี่ยนฉากหลังให้ทุกๆท่านดู เราเรียกว่า virtual background เบสิกสุดก็คือสะพานหน้าตาแบบนี้ที่เราใช้กัน ท่านอาจารย์อภิญญพัฒน์เห็นแล้วว่ามีความเนียนสูงมาก เมื่อเทียบกับการที่ไม่มี green screen นะครับ วันนี้จะแนะนำท่านยาวไปเรื่อยๆเลย จนถึงทักษะอีกหลายอย่างที่ท่านทั้งหลายจะได้จากการอบรม ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ไม่มีไฟ ไป Ramkhamheang พรุ่งนี้ผมจะเอาไฟไปติดตั้ง น่าจะสว่างกว่านี้ แล้วจะเป็นยังไง ไฟแบบไหนดี พรุ่งนี้เราเรียน เอ่อ วันเสาร์เราเรียนกันนะครับ และถ้าวันนี้ผมสาธิตให้ท่านดูว่า หากฉากหลังเป็นสีอ่อนๆ คือขาว นี่ครับ ฉากหลังหน่วยงานขาว ปึ้ม เป็นยังไงครับ ฉากหลังหน่วยงานขาว ข้อเสียคือหน้าตาของผมก็จะขาวๆ เหลืองๆ เพราะฉากหลังมันขาวนะครับ แต่ถ้าผมฉากหลังเข้ม หน้าผมจะเด่นขึ้นมาเลย มีความต่างมากเลยในซูม และตอนนี้ผมใช้กล้องในลักษณะของกล้องที่เป็นกล้องของเครื่อง Mac เดี๋ยวผมจะเอากล้องที่เป็นเว็บแคม หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปติดตั้งให้ดูว่าต่างอย่างไรอีก ดังนั้นเราจะเรียนกันในวันเสาร์โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันเสาร์ทุกๆท่านพอเข้าใจนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมอบโจทย์ให้ทุกๆท่านฟัง แล้วบันทึกสิ่งนี้โยนไปเป็นวิดีโอใส่ไว้ใน ไลน์ ท่านเปิดวิดีโอใน ไลน์ ดูได้เลยนะครับ ข้อแรกผมจะ share screen แชร์เดสก์ท็อป แชร์ ขณะนี้ท่านทั้งหลายเห็นหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ Zoom นะครับ จะสามารถที่จะใช้ในการแชร์เดสก์ท็อปได้ ตอนนี้เห็นหน้า ไลน์ ของผมเนาะ เดสก์ท็อปของผมมีอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะแชร์เดสก์ท็อปของตัวเองได้หมดว่าไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมกด Screen Capture ไว้แล้ว ผมต้องการเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ผมก็สามารถที่จะเลือก พี ดี เอฟ ขึ้นมาแชร์หน้าตาแบบนี้ได้เลย งั้นแสดงว่าวันจริงที่เราจะเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เราเริ่มต้นเข้าร่วมการลงทะเบียนตอน แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบ นะครับ อ่า ทุกๆท่านครับ ในวันพรุ่งนี้ตอนกลางคืน ผมจะส่งลิงก์ในการทดสอบ Pre-test ความรู้เบื้องต้นก่อนเรียนไปยังทุกๆท่าน โดยส่งใน ไลน์ Group เป็น Google Form เข้าไปจิ้มทำทุกคนนะครับ ให้ข้อมูลผมหน่อย เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ผมก็จะเปิดระบบ Google Link ให้ท่านไปกรอกฟอร์ม ลงทะเบียนเข้าอบรมให้ท่านอาจารย์เอนิดนึง ว่าท่านเข้าแล้วนะครับ ระหว่าง แปดโมงถึง แปดโมงครึ่ง หลังจากนั้นเราจะเริ่มต้นว่าด้วยเรื่องของการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือกันว่าเรามีเครื่องมือและอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้งานผ่านระบบสื่อสารออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นเราจะพักกันเล็กน้อยแล้วกลับมาว่าด้วยเรื่องของฟีเจอร์และแพลตฟอร์มของ Zoom ที่เกี่ยวข้องช่วงเช้าภาพรวมของ Zoom ทุกฟีเจอร์ถูกเรียนทั้งหมด ช่วงบ่ายเราจะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารผ่านวัจนภาษาและอวัจนภาษาทุกท่านเรียนแล้ว วัจนภาษาสำคัญเพราะผมพูดกับท่านด้วยอักขระวิธีที่ชัดเจน ท่านก็ได้ยินชัดเจน น้ำหนักเสียงแตกต่าง ท่านก็ได้ยินแตกต่าง วันนี้ถ้าท่านพูดโมโนโทน ท่านก็หยิบน้ำมากรวดยะถาวาริวหาปุราปริปุอย่างนี้อาจารย์ก็เป็นพระไป ดังนั้นทุกอย่างก็เหมือนกันครับ พี่น้องทุกท่านครับ วัจนภาษาใช้ปาก แต่อวัจนภาษาเราพูดสิ่งที่มันกลม กลม เราพูดถึงสี่เหลี่ยม อาจารย์ไม่จำเป็นต้องนั่งพูด แล้วก็พูดเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ท่านอาจารย์มีมือประกอบได้ อาจารย์ต้องรู้องศาของกล้องที่อาจารย์ใช้งานอุปกรณ์ด้วย อาจารย์จะรู้จักไมโครโฟนประเภทต่างๆ พี่น้องทุกท่านจะรู้จักว่าไมโครโฟนแบบไหนดี เดี๋ยวมีคำถามเลย ลงทุนซื้อไมค์ดีไหม ผมจะทดสอบไมโครโฟนที่แตกต่างให้ดูเลยว่าไมโครโฟนจากเครื่อง basic เป็นแบบนี้ แบบตั้งโต๊ะเป็นแบบนี้ แบบเหน็บกระดุมติดอกเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นช่วงเย็นผมจะชวนทุกท่านดูเรื่องของ Virtual สักฉากหลัง background แบบนี้ ถ้าเป็นพยากรณ์อากาศอยู่แบบนี้ทำอะไรได้บ้างมีลูกเล่นอีกเยอะมากนะครับ ทุกๆท่านไม่น่ายากทำได้แน่นอน โอเค ผมแจกโจทย์เวลานี้ก่อน แล้วเดี๋ยวโยนวิดีโอกลับไป แล้วจะกลับไปที่ ไลน์ วิดีโอคอลเพื่อปิดทางนู้นนะครับ โจทย์ที่จะให้ทุกๆท่านเตรียมคิดไว้เลย ท่านพูดเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นครับ ผ่าน Zoom ใช้เครื่องมือร่วมกัน อะไรก็แล้วแต่เป็นเทคนิคนะครับ สามนาทีนะครับ สูตรของการใช้งานเสียงภาพไม่มีตายตัว ท่านมีหน้าที่เลือกของท่านเอง โจทย์ที่ต้องพูดหัวข้อของการพูดคือ เปลวเทียนให้แสง เอ็ม ซี Ramkhamheang ให้ทาง โอเคนะครับ ให้โจทย์ Challenge ความคิดสร้างสรรค์นะครับ เปลวเทียนให้แสง เอ็ม ซี Ramkhamheang ให้ทาง ท่านคงพอมองเห็นทิศทางที่ผมอยากจะบอกท่านละ ผมก็อยากให้ท่านเล่าว่าการมาเรียนภาควิชาสาขาวิชาคณะสื่อสารมวลชนเนี่ยไม่ว่าท่านจะจบสาขาอะไรนะครับ มันออกไปให้ทางชีวิตของท่านยังไงนะครับ ไม่ต้องไปเทียบเทียนมาตลอดเวลานะครับ แต่พูดให้น่าสนใจ แนะนำครับ ผ่านการแชร์ด้วย PowerPoint สักสองหน้า ก็ขอ PowerPoint สักสองหน้า ถ้ามี ไม่มีไม่เป็นไร ถ้ามีได้จะดีนะครับ ถ้ามีได้จะดีนะครับ PowerPoint สักสองหน้า ถ้ามีได้จะดี ท่านจะได้ฝึกแชร์นะครับ แล้วเครื่องมือต่างๆในการเขียนร่วมกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูหมดเลยในวันเสาร์ และท่านก็เลือกเทคนิคที่ผมมีในวันเสาร์ออกมาใช้ในการนำเสนอของท่าน หลังจากนั้นทุกๆท่านจะได้มีโอกาสฝึก host ของตัวเอง ท่านจะเป็นคน host เหมือนผม host วางลิงก์เหมือนผมวาง เพื่อนๆจะหมุนเวียนกันเข้าไปเยี่ยมเยียนท่านตลอดทั้งวัน เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก สามสิบรอบเนี่ยครับ ใช้ทักษะและเทคนิคที่เรียกว่า drill and practice ทำให้ท่านทั้งหลายทำซ้ำจนเชี่ยวชาญเรียนรู้จากเพื่อนด้วยนะครับ ดังนั้นวันที่ ยี่สิบแปด เราจึงฝึกอบรมเข้มข้นลำดับ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ เป็นพิเศษ ทุกคนในลำดับหลังๆจะต้องเข้า หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ แต่เช้า เพื่อรู้จักพี่น้องกันเป็นเครือข่าย Ramkhamheang นะครับ ในช่วงบ่ายจะเหลือคนจำนวนมากแต่เร็วขึ้น เพราะท่านจะเชี่ยวชาญมากขึ้น แล้วก็เน้นเนื้อหาของท่านมากขึ้น และผมจะชวนท่านคุยมากขึ้นว่าท่านทำอะไร Ramkhamheang ให้อะไรกับท่าน หลายท่านจะมีข้อสงสัยซักถามพิมพ์คำถามไว้ในแชทได้ตลอดเวลา และผมจะเอาคำถามที่ท่านถาม กลับมาตอบคำถามท่านในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาช่วงเย็นของวันอาทิตย์ ซึ่งเราก็จะปิดการอบรมกันนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการฟรี ซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดให้กับศิษย์เก่าไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ดังนั้นการจัดโครงการฟรีมีข้อเสียบางอย่างครับ บางครั้งของฟรีคนจะไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะบอกทุกๆท่านว่ากรุณาเถอะครับ เห็นแก่อาจารย์เอที่มีความพยายามอย่างยิ่งเพื่อพวกท่านนะครับ อาจารย์เอไม่ต้องกังวลใจกับการเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแนะนำท่านว่าเพราะอะไรขาเข้ามาจะมีประเด็นอยู่นิดหน่อย ซึ่งจะต้องมีการ set up อุปกรณ์นะครับ โอเคนะครับ ทุกๆท่านได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ท่านทั้งหลายติดตั้งซูมได้แล้ว มีอยู่จำนวน สิบสาม ท่านอยู่ในนี้ ตัดผมออกมีอยู่ สิบสอง ท่าน ครึ่งหนึ่งไม่ได้เข้ามา น่าจะมีความสามารถในการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเอาวิดีโอนี้อัปโหลดโดยการดาวน์โหลดวิดีโอมา แล้วโยนวิดีโอเข้าไปใน ไลน์ Group เลย เดี๋ยวทุกท่านก็ไปดาวน์โหลด ท่านที่ไม่ได้เข้าตอนนี้ เดี๋ยวไปดาวน์โหลดวิดีโอแล้วดูได้นะครับ อาจารย์เอกครับ ตอนนี้ทดลองเหมือนเดิมครับ ผมจะออกจาก ไลน์ นี้โทษโทษครับ ผมจะออกจาก Zoom นี้ ตัดหยุดเลยนะครับ แล้วไปเข้าวิดีโอ ไลน์ Group ปิดที่วิดีโอ ไลน์ Group เตรียมตัวไป ไลน์ Group กันนะครับ โอเคครับ ไปได้เลยครับ แวบ